ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ ด่วนเลยนะ มาร์ค บริช แถลงข่าวถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทย ก่อนเกมกับทางสตองดาร์ลีแอชในค่ำคืนวันนี้โดยทางมาร์ค บริชนะครับผมงานนี้ผู้จัดการทีม โอ เอช รวนเผยความพร้อมของทีมก่อนจะลงสนามในเกมจูปิแลโปรลีกนัดที่ เก้า ของฤดูกาล โดยทาง โอ เอช รวนจะเปิดสนาม King Power and d e n d r i f ต้อนรับการมาเยือนของ Star สตรองดาร์ดีแอช ภายใต้การคุมทัพของคราวเฮนเคนโดยจะลงเล่นกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีคืนวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งมาร์ค บริช หัวหน้าโค้ชทีม โอ เอช รวนชุดใหญ่เผยถึงความพร้อมของทีมในครั้งนี้โดยระบุเลยนะว่ามาจิเยอร์ เมอร์เทน กัปตันทีมกำลังฟื้นตัวถึงอาการบาดเจ็บแฮมสตริงต้องพักระยะหนึ่งนะ ส่วนด้านศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าชาวไทยมีปัญหาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงมาจากทีมชุดอยู่ที่สามปี เช่นเดียวกัน ผลการสแกนแบงค์จะต้องพักหลายสัปดาห์ นาธานโอโปคูจะลงซ้อมได้สัปดาห์นี้ ส่วนสองผู้เล่นอย่างอเล็กซานโด ดารัช และก็เฟเดริโก ริคาบาดเจ็บต้องพักยาวไปก่อนในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมโอ้น่าเสียดายนะฮะที่ทางเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยเจ็บนะครับผมก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันจะกลับมาอีกครั้งในแมตช์ไหนกันแน่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงเปิดโฉมสองทีมคู่แข่งหากทีมชาติไทยผ่านจีนได้จะต้องไปเจอกับใครโดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตากับทางเจ้าภาพจีนการแข่งขันฟุตบอลหญิงรอบก่อนรองชนะเลิศเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีนซึ่งจะตัดสินเอาทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้โดยหากทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเจ้าภาพจีนได้พวกเธอจะผ่านเข้าไปตัดเชือกกับผู้ชนะระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นหรือทีมชาติฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศส่วนแฟนบอลไทยและผมร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้กับพวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงพิชยุทธตั้งเป้ามีชื่อติดทีมรอบสุดท้ายในศึกโต๊ะเล็กเอเชียนคัพนะตั้งเป้าของทัพช้างศึกโต๊ะเล็กได้เผยพยายามปรับตัวกับแท็กติกหน้าใหม่พร้อมตั้งเป้ามีชื่อในรอบสุดท้ายในครั้งนี้โดยทางพิชยุทธนะฮะกิติพานุวงศ์นักฟุตซอลดาวรุ่งทีมชาติไทยเผยถึงเป้าหมายในการลุยศึกฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคมโดยเจ้าต้าเองก็ได้เปิดเผยได้ว่าก็รู้สึกดีใจที่มีชื่อติดทีมชาติอีกครั้งก็พยายามทำให้เต็มที่เหมือนเดิมการเข้าแคมป์ทีมชาติในครั้งนี้ก็พอใจในการฝึกซ้อมที่ผ่านมาแต่ยังต้องพยายามปรับเรื่องของแท็กติกอีกพอสมควรเพราะว่ามีลูกสูตรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาเป้าหมายก็อยากจะมีชื่อติดในรอบ สิบสี่ คนสุดท้ายให้จงได้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดหากมีชื่อก็จะเตรียมความพร้อมลงช่วยทีมให้ดีที่สุดรายการนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีตั๋วรอบสุดท้ายกันอยู่แล้วฐานะเจ้าภาพแต่เชื่อได้เลยว่าทุกคนในทีมจะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมเพื่อเตรียมที่จะ สำหรับรายการเอเชียนคัพรอบสุดท้ายสำหรับการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกจะแข่งขันในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคม ณ สนามบางกอกอารีนาซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับทางเติร์กเมนิสถาน ฮ่องกงและก็จีน โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ไทยพบจีนในวันที่ เจ็ด ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ด และก็ YouTube ไทยพบเติร์กเมนิสถานในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ด และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ครับ ในว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับโต๊ะเล็กทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอาได้ยังไงลุงเนเผยไม่ควรจะเสี่ยงกับสนามเพราะทั้งสองทีมมีเกม เอ ซี แอล รออยู่นะโดยกันที่ทางเนวินชิดชอบประธานทัพปราสาทสายฟ้าบอกกับแฟนบอลว่าไม่ควรจะเสี่ยงเพราะเกรงว่านักเตะจะบาดเจ็บก่อนเตะ เอ ซี แอล หลังมีการเลื่อนเกมพบกับทาง บี ยู จนจากที่ฝนถล่มในครั้งนี้ควันหลงหลังเกมบิ๊กแมตช์ของศึกบริโวไทยลีกเกมที่ทางทรูแบงคอกต้องเปิดบ้านพบกับทางบุรีรัมย์นะฮะก่อนจะมีการประกาศเลื่อนออกไปเนื่องจากฝนตกหนักส่งผลให้สภาพสนามไม่พร้อมใช้งานและได้มีการหารือกันกับทั้งสองสโมสรและผู้ตัดสินแล้วล่าสุดหลังจากที่ได้มีการประกาศเลื่อนนะฮะทางเนวินชิดชอบเองก็ได้ออกมาเปิดเผยกับแฟนบอลบนอัฒจันทร์เลยนะว่าไม่เสี่ยงกับสภาพสนามเพราะทั้งสองทีมก็มีภารกิจใหญ่ในศึก เอ ซี แอล รออยู่นะ คงเล่นไม่ได้หรอกนะเล่นไปเดี๋ยวก็เจ็บมันก็ไม่ควรจะเสี่ยงเพราะวันพุธเราต้องเล่นกับทางเวนฟอเรนโกฟุนะครับและ บี ยู เขาก็ต้องเจอกับทางชุนบุกอีกถือว่าเราก็เจ็บกันไม่ได้เลยนะ สำหรับทางโปรแกรมในศึกทาง เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มสาย เอช นัดที่สองนะฮะบุรีรัมย์เตรียมจะออกไปเยือนเวนฟอเรนโกฟุในวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามกีฬาแห่งชาติโตเกียวถ่ายทอดสดทางช่อง True Vision ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันอีกครับ เอาได้ยังไงปานัมมองเติร์กเมนิสถานคืองานหนักที่สุดในรอบคัดเลือกนะโดยแข้งริมเส้นช้างศึกต้นเล็กมองว่างานที่หินที่สุดนะฮะในรอบคัดเลือกก็คือเติร์กเมนิสถานซึ่งปานัมกิติพานุวงศ์นักฟุตซอลทีมชาติไทยได้เผยถึงคู่แข่งที่จะต้องเจอในศึก เอ เอฟ ซี ฟุตบอลอาฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกโดยเจ้าเตอได้เปิดเผยนะว่าการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของเราต้องพยายามอย่างเต็มที่ในรอบนี้และจะได้ลงเตะสนามแข่งขันจริงเป็นการเรียกความมั่นใจของทุกคนในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยส่วนตัวทำประตูได้อย่างต่อเนื่องสร้างความมั่นใจได้มากขึ้นและก็หวังว่าจะช่วยยิงทีมช่วยทีมยิงไปได้ให้ได้มากที่สุดทุกครั้งที่เรามีโอกาสส่วนคู่แข่งทั้งสามชาตินั้นที่จะพบกันในทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึงยอมรับนะว่าระยะหลังนั้นมาไม่ได้นะฮะและก็ไม่ค่อยได้เห็นนักเตะแต่คิดว่างานหนักที่สุดก็คงเป็นเติร์กเมนิสถานที่มีผลงานที่ไม่ธรรมดาเคยที่จะพลิกล็อกชนะอิหร่านมาได้ในการแข่งขันของโซนเอเชีย กลางที่ผ่านมาส่วนจีนและฮ่องกงก็เป็นอีกสองทีมที่เราคงประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันสำหรับการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกจะแข่งขันในวันวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคมณ สนามบางกอกอารีนาซึ่งทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับทางเติร์กเมนิสถานฮ่องกงและก็จีนโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ไทยพบจีนในวันที่ เจ็ด ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง ที สปอร์ต เจ็ด และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์และไทยพบกับทางเติร์กเมนิสถานวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง ที สปอร์ต เจ็ด แล้วก็ YouTube ฟุตบอลไทยแลนด์ครับไปให้กำลังใจพวกเขากันได้นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงโค้ชซิโก้ได้ทดลองทีมพาฮองอัญญาลายรับแข้งเชือดดานังไปถึง สองต่อศูนย์โดยการที่ทางโค้ชซิโก้นำทัพฮองอัญญาลายลองทีมเป็นครั้งแรกด้วยการเอาชนะดานังไป สองต่อศูนย์ ก่อนจะลุยซีซั่นใหม่ซึ่งความเคลื่อนไหวในการเตรียมทีมเพื่อจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ของศึกวีลีกในประเทศเวียดนามล่าสุดฮองอัญญาลายภายใต้การคุมทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือชาวไทยก็ได้มีการทดลองทีมเป็นครั้งแรกโดยเกมนี้โค้ชซิโก้ได้มีการนำทีมลงแข่งขันเป็นเกมแรกในรายการนี้และก็ได้ลองตัวนักเตะหน้าใหม่ทั้งแข้งต่างชาติและก็บรรดาดาวรุ่งหลายๆคนก็ได้โอกาสในการลงสนามเก็บประสบการณ์ไปในตัวก่อนที่จะจบเกมด้วยการเอาชนะดานังไปได้ สองต่อศูนย์ โดยการนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปในการลองทีมก่อนที่จะบู๊ฤดูกาลใหม่ของสโมสรของอัญญาลายจะดวลกับกวาง กวางนำนะฮะในวันที่หนึ่งตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าโค้ชซิโก้นะผมยังทำหน้าที่เต็มที่อยู่นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เป้าหมายชัดเจนนะก่อนจะดวลแชมป์เอเชียประธานฮานอยหวังจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งโดยสโมสรฟุตบอลฮานอย เอฟ ซี ตัวแทนจากทางวีลีกเวียดนามมีคิวออกไปเยือนปีศาจแดงแห่งเอเชียอุระวะเรดแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองที่ไซตามะสเตเดียมทางด้านของท่านประธานฮานอย เอฟ ซี วางเป้าหมายใหญ่ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียฤดูกาลนี้ก็คือการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลเวียดนามด้วยการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ทันทีนะ โดยงานนี้ท่านโดบินควงนะฮะประธานสโมสรฮานอย เอฟ ซี ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อของเวียดนามนะว่าสโมสรมีเป้าหมายคือการผ่านเข้ารอบต่อไปนั่นคือรอบน็อกเอาท์ซึ่งจะเป็นสโมสรเวียดนามทีมแรกเราทำงานหนักตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่การว่าจ้างโค้ชฝีมือดีอย่างโพซิดาบันโดวิชอดีตโค้ชบุรีรัมย์เข้ามาทำงานอีกทั้งยังทุ่มซื้อนักเตะต่างชาติคุณภาพดีเข้ามาสู่ทีมหลายรายมีค่าเหนื่อยต่อปีอยู่ที่ประมาณ แปดแสน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสาม ล้านบาทสำหรับฮานอย เอฟ ซี เกมแรกในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสาม เปิดบ้านแพ้โปรฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้ไป สองต่อสี่ และต่อไปจะบุกไปเยือนอุระวะเรดวันที่ สี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ